นอยฮับบายาจะเลี้ยมากระลอนละเมลเมยมนาคุปอเลมีตาคัวเมยเอาท่าละน่าคุบอะไออชาลุยชูบุบุคลองชาตานทียะเดียสีดาวกันนอเลยนเนาะมาไกลินี่เอนน่าคุโอโอเล่ทงห

မလဟနဲလာယေမ <huh ိုးအဖလို့ရံခါဆင်ကဲရံလေကူကူပြီးတော့ယိုချဖြစ်ဒီမူးနောင်းရယိုဒီဟိုပူသားခွာရခွေကောင်ကဆင်ကဲဒေကောင်တို့ဖတ်နခုပဲမို့နဲသိွယ်တိုက်ဆိုင်ခုဆိုင်ကဲတဲကောဒူဘောသူဖွိုက်ဒေရကလောက်ပိုက်ပောက်နသိမားပိုက်ပောက်ရတာဟွန်းအဲမိုးနော်ဝဲရနမားတဲ့ချေလုံးနိဘလုံးနော်မောင်းတော့ချမနေအေးနချတကထောင်းပော်ရ

ฉันิขนเพลยเจเจ้าสิหมูติขนมเพลเจเจ้าสิมเนาะมันตัวมันดอยละอคามหไปชอบระดับไปหนวะดิสใชออชั่วีจะไปเนาะใจชั่วีเด็กเขาเนาะนาเชวสขนเพลเจลกลองก็ยิ่เออเนอเน่นนน่ะคุณนขนเพลเจเนาะตัวเองเนี่ยเฉลอนี่เล่ตัวเองนไม่มาตวโม่แต่เจ้าดิสจะพัฒนาดูยง ใจเลี้ยบกไล่เลยของนะมีใจไอ้เมย์คนนี้าใส่กินน้องคู่เหรอไออยู่บเนี่ยขี้เปล่าใส่กินน้องคู่นอนน่ะแต่บ้าก็โตแลวเอาบ่เล่นน้องบ่ทำมาได้กูไม่ดีนึกอะเออเออเนี่ยที่บ้าตาใส่แกมีอยู่ใส่ให้น้องเลยหลอกมึงจำเอามาแล้บลองดิหลอกได้สาวบ่หลกก็สาวบ่เอาไปดูอย่างบ่เดยวบ้าใสกนอนเพ่งเอาทุกแฟนได้บ่เขาจะทอมารอดูเาทุแฟนไม่ดูมาบ่และไม่ดูไม่้อเนี่ที่มึงม่คุยได้ก็โตได้ยังไงเดวตัวเล่กว่าหน่อย Cháu chắc em kèm mấy mà đây à chợ chợ hơ hơ nó, nó mà lóc nó nó cũng được á mờ, Nó bắt cá tàu á à đâu phải, <laughs> bảo bên đây á bố Bố à, mấy nè mày, Đi ra khuấy mà Lấy qua để tìm một khoa một tà xong á Lỡ gì Cái ba chập lỡ không sang nó không chảo bỏ Bỏ chạy rồi đi Ba chập lỡ nó Ra lên

你买车不用摸了啊？到巴格托啊，到班。买皮胶皮子。到班。来不？老我啊，像这年啊，巴格那没得，你还没得那，专门是打那黑黑，巴格那嘎。在啥？在啥了？有木？有木弄过皮子没？啊，木我来木？哦，没毛病。喂。喂。马来。哈。 เขาว่าดาโอยู่เกวไชวนกเกเลยก๋โอ้ยเกอกลวเว้ยพี่เสี่ก็ลอ้ยนักพยกว่าวแสแกด้วงเลูกคูไฟได้พี่เสียคุยรูอไฟได้ฉลักแสงแกด้วนี่อพี่เสอกูมามาอ๋ฮะคุยซานจีกูมงบอรบา u สงแกด้วงลงมาโอ้ลิยกูุยพี่เส่ฮะนว่ได้คุยซานสิคุยซานเมยนี่อะพี่เสมียก็นายแกลบยานอันดล่ะอเออมันลบจานได้พูดเลงนี่พูดซาละไปอ่ะ เดิจะตายแล้ววะฉชิเล้ใส่เกดด้วย่พีสิเพราะอุ้มมอะจงวเยอะยุ่ยใส่เกดด้วยใละมอมจะเป็นน้องตัวเ้ออนเวได้าเก่จ้ากชมโมพองคว่ากห้องเอใส่เกล็ดจ้าเะไม่ดูไม่พอนอระวไกพี่ไว้เยออบ้านเราแต่แต่ไดพูดเรนนพูดซลปะาย่างบาเต่ลเี่ยติจะตายแล้วโอ้เออพี่สิเด็กยังไมชยอ่กกเอป็นเเลยนะยกเราจะตนะล่ะเออเออเด็กเดเราจะตายอ่างเนียะ มัอชีื่อ,อนี่นะพม่เจ่เออเออน้อม่นอมาอาจะกูชกวั่นเลยไห่ดอกอยูนบักกระโตอาไหมดอกอติกระชาไม่ลีกเลยแทงเลยที่อมเฮ้ยมาเลย,มา,เลยมาน้งม,มาเอ็หมโอไปัยจา้า่กูควาเออกูควาไอ้สองมเจ็บพอนอนลแทงเกด้วยเงายาวพร,ราะอกู้รลออูเกลือมึ้เออล,ลูกอะไรบ้าบุ้ยอะซ้แหล สังกดูามาโอลีคุยายคุ้ให้โอเคอปเนี่ยตะตายโอเคดูหมดแล้วฉลจะตายปูซีเออเอเพ่อเาสังเกตชาวอังกฤษ่ามาแตายล้วว่าม่อาสังเกตอังกีก้าสังเกตไดบลยกขลสี่ชววนเนาะบากลวอ่บุสังเกตอยู่แตม่อคุล่สังเกตลิคอยเป็นลมาล้เนี่ยเรา่อยู่ท่องรักกระโดดนะเออเน่ยออ้จนนหล่นอปะโอเคโอเคบุ่ใช่อ่บุ

bắt mà ông ký bên đi mẹ mà bài đấy là lại nào hả hỏi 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 đi hỏi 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 hỏi

ร้มาต่พ่มาดีบาลเลยเป่ะท sì, ุรออุราอยู <S <S ่ค่ะให้อยู่นอกค่ะฉัอนมามาบลาม่มียืนล้อนน่ะสิยาฉลเชตตายอยู่ปู่สเองนั่นร้อนมาอยู่ท่ออย่าไออยู่ข้ามลัหลเด็ฮึยืวบราะนน่ะสิสังเกตเนาะมีเยื่อไบาเพาหมเอ้อ่ะใส่ขวชิบเลยอ่ะใส่ขวดชิบแล้วกันเนี่ยยาทอวั่นระอพลน้วพลยังไม่ีทอรีทอพะบอกเลยที่สยาจะกัดได้น่ะิ Boom. <laughs>